Canva Fast Lane นะคะ week นี้ครูจิ๊บสอนทำปกคลิปเพื่อลงโซเชียลมีเดียค่ะ เคยไหมคะที่เราทำคลิปแล้วอยากจะมีปกสวยๆ แต่ว่าบางคนอาจจะเลือกนะคะ ปกคลิปจากตัวของเนื้อหาในวิดีโอก็ได้ แต่วันนี้ Canva สามารถพาเราทำปกคลิปง่ายๆ ไม่ว่าจะสายเกษตรสายท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าจะเป็นสายกินแบบนี้นะคะ สายออกกำลังกายต่างๆ นานา มี Product อะไรนะคะ เวลาเราทำคลิปเนี่ยอยากให้มีปกสวยๆ มาทำในตัวของ Canva ได้เลยค่ะ วิธีการง่ายมากนะคะ ให้เราเลือก template ก่อน แต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดอย่าลืมดูขนาดของวิดีโอเราด้วย ว่าเป็นแบบแนวตั้งหรือแนวนอนนะคะ เมื่อเรานะคะเลือกตัวของ template ได้แล้ว ปรับตัวอักษร แก้รูปนะคะ ใส่โลโก้ของเราทำตัวของภาพเนี่ยให้มันน่ากินค่ะ ถ้าถ่ายภาพมาก็อัปโหลดขึ้นมาได้เลยนะคะ แต่ปกต้องเด่นสะดุดตาน่าคลิกนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เป็นเหมือนหน้าบ้านเนาะคอยเรียกลูกค้านั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปกคลิปแนวไหนนะคะ Canva มี Element หรือว่าองค์ประกอบให้เราได้ใช้กันหลากหลายมากๆ อย่างที่ครูจิ๊บทำเป็นตัวอย่างสอนใน week นี้ ก็คือการทำปกคลิปอาหารสมมุติ My Cafe นะคะ ของครูจิ๊บเองเนาะลองทำเป็นคาเฟ่ดู เราก็สามารถใช้ได้ทั้งภาพสต็อก แล้วก็ภาพที่เราถ่ายเองในคาเฟ่แต่ว่าถ้าเราเน้น Product ของเรานะคะ ก็แนะนำให้ถ่ายรูปจริงค่ะ แล้วก็วิดีโอจริงของเราขึ้นมาในตัวของการทำปกด้วยนะคะ แล้วก็เซฟออกมาเป็น JPEG นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ไป set up ในหน้าปกให้น่าคลิกนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่านะคะ การมีปกดีนะคะทำให้คนหยุดนะคะกับคอนเทนต์ของเรา ไม่ว่าจะทำคอนเทนต์แนวไหนนะคะ ก็จะได้รับความสนใจมากขึ้น มีผลงานวิจัยนะคะออกมานะในเรื่องราวของปกคลิปนะคะว่าเราต้องทำให้เด่นสะดุดตา แล้วก็น่าคลิกค่ะ นี่แหละค่ะทั้งปกคลิปแนวตั้งแนวนอนครูจิ๊บสอนไว้เรียบร้อยแล้วกับ Canva Fast Lane ในคอร์ส Canva มือโปร ใครอยากเรียนอะไรด่วนๆนะคะ รีบบอกครูจิ๊บเลยค่ะ